เวลาชีวิตของแต่ละท่าน เหลือไม่เท่ากัน นะครับวันนี้บางคนอาจจะมีเวลาเหลือมากแต่ผมก็เจอในหลายๆเคสซึ่งหมอบอกว่านะครับให้คุณกลับไปทำใจที่บ้านเวลาคุณอาจจะเหลืออยู่แค่3 สัปดาห์ 3 เดือนหรือ6 เดือนคุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากที่สุดนะครับเราอย่าได้ยินคำนี้เลย และอย่างเคสนี้โอกาสเหลือน้อยนะฮะเป็นมะเร็งตับตอนแรกก็เป็นแค่ในส่วนของตับแข็ง แต่เมื่อมันปล่อยลุกลามไปเรื่อยๆแล้วก็เข้าสู่กระบวนการรักษาตับมันเป็นอวัยวะที่มันอ่อนแล้วมันสามารถที่ลุกลามพัฒนาไปได้ง่ายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอไม่รีบดูแลที่มันถูกต้องนะครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องวิธีการที่เราจะดูแลตนเองหรือผู้ป่วยให้มันถูกต้องอย่าเอาชีวิตไปฝากไว้กระบวนการรักษาอย่างเดียวนะครับเราต้องมีตัวเสริมเราต้องมีตัวช่วยเพื่อให้ร่างกายเราสามารถต่อสู้กับโรคด้วยที่ผ่านมานะครับเราให้หมอช่วยเราแต่ต่อไปนี้เราต้องช่วยตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับพอได้รับ พอเป็นมะเร็งตับแล้วจนท้องบวมโตพอกลับมาได้มีโอกาสได้ใช้พอลลิตินนะได้ทานพอลลิตินควบคู่กับการรักษาผมปรากฏว่าคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่ผมย้ำ นะครับการรักษาเป็นสิ่งที่สำคัญการรักษาเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะการรักษามีความรวดเร็วการตรวจหาตรวจเจอวิเคราะห์ แล้วก็ตัดปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับถ้ามีเป็นก้อนตัดได้ก็ตัดนะฮะแล้วก็พยายามฆ่ามันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับเราร่างกายเราอะครับ นะฮะยังมีเซลล์อีกหลายล้านเซลล์นะครับที่ได้รับผลกระทบไปด้วยเพราะฉะนั้น นะฮะในระหว่างที่การรักษาเนี่ยเราควรที่จะบำบัดเราควรที่จะดูแลในระดับเซลล์ทำให้เซลล์เราแข็งแรงทำให้เซลล์เรามีประสิทธิภาพมากที่สุดเพราะถ้าเซลล์จบ นะครับมันก็จะค่อยๆตายไปพอตายเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำให้สูญเสียอวัยวะอวัยวะเริ่มสูญเสียไประบบ ที่เชื่อมต่อระหว่างอวัยวะก็เริ่มสูญเสียสุดท้ายแล้วเราก็จะจบชีวิต นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูแลที่ต้นเหตุเราต้องดูแลในระดับเซลล์นะครับต้องรู้จักขบวนการรักษาเซลล์ต้องรู้จักการให้สารอาหารที่ดีที่มีประโยชน์นะครับเพราะการที่เซลล์จะเกิดการซ่อมสร้างตัวเองได้มันเป็นขบวนการทางธรรมชาติครับคือต้องมีสารอาหารที่ดีเมื่อสารอาหารที่ดีแล้วก็ต้องมีออกซิเจนเลือดต้องมีออกซิเจนมากพอนะครับแล้วก็ต้องมีขบวนการนำพาเข้าไปไม่ว่าจะเป็นเอนไซม์หรือวิตามินต่างๆสารอาหารเข้าเซลล์เองไม่ได้นะครับต้องมีตัวนำพาด้วยเพราะฉะนั้นขบวนการตรงนี้ครับมันคือหัวใจของการซ่อมสร้างเซลล์คือกระบวนการเมตาบอลิซึมนะฮะการทำให้สารอาหารเข้าเซลล์และไปซ่อมสร้างอย่างสมบูรณ์นะครับร่างกายนะครับองค์ประกอบเซลล์ประกอบด้วยหลายๆเซลล์เป็นอวัยวะระหว่างอวัยวะเชื่อมต่อกันระหว่างอวัยวะเป็นระบบนะครับเพราะฉะนั้น เวลาตอนนี้เราต้องนึกถึงภาพนี้เราต้องมองนึกถึงการต่อสู้นะครับใจต่อสู้ไม่ไหวนะครับ นะฮะกำลังกายนะครับกล้ามเนื้อต่อสู้ไม่ไหวนะครับเพราะมันกำลังทำลายเราภายในและสิ่งที่จัดการได้ในระบบภายในก็คือระบบภูมิคุ้มกันเท่านั้นครับแล้วก็เซลล์ที่แข็งแรงเพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญเรื่องของการดูแลระบบเลือดให้การไหลเวียนโลหิตดีให้มีเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวมีเกล็ดเลือดที่เพียงพออะไรที่มันไม่ควรอยู่ในกระแสเลือดก็ควรที่จะจัดการไปนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการเหล่านี้พอลิตินครับนะฮะทำหน้าที่นี้ทั้งหมดเลยที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะครับเราไม่ต้องไปหาคำตอบเยอะแยะมากมายครับแต่เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าพอลิตินเป็นสารอาหารของเซลล์แบบเฉพาะเจาะจง นะครับดูแลเซลล์เฉพาะกลุ่มเราก็ต้องใช้สารอาหารให้มันเฉพาะกลุ่มนะครับถ้าเราใช้แบบเฉพาะเจาะจงเพื่อแก้ปัญหานั้นๆนะครับความสำเร็จในการดูแลสุขภาพมันก็จะเกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นการดูแลตรงนี้ครับพอลิตินเลยจัดเป็นการรักษาเซลล์เป็นสารอาหารโภชนเภสัชคือสารอาหารบำบัดเซลล์นั่นเองนะครับ ต้นของงานวิจัยเนี่ยนะครับนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าสารอาหารที่มีคุณค่าและมีความครบองค์รวมครบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นวิตามินแร่ธาตุกรดอะมิโนอะไรต่างๆมากกว่า300ชนิดเนี่ยอยู่ใน เกสรของหญ้าไรย์หรือข้าวไรย์นะครับนักวิจัยสกัดเอาเฉพาะละอองเกสรนะฮะของหญ้าไรย์ออกมาซึ่งตัวนี้มันมีสารอาหารผมเรียกสั้นๆแล้วกันว่าเป็นพอลิตินเลยนะครับจะได้ทำความเข้าใจกันง่ายๆนะครับตัวละอองตัวสารอาหารพอลิตินนี้นะครับ จำเป็นต้องไปดูแลนะครับเข้าไปอยู่ภายในเซลล์แต่ด้วยตัวพอลิตินเขามีเอนไซม์ด้วยมีวิตามินเพราะฉะนั้นเขาสามารถซึมเข้าไปในเซลล์ต่อให้ร่างกายมีออกซิเจนน้อย เขาก็สามารถซึมเข้าไปได้นะครับต่อให้ร่างกายไม่สามารถสร้างเอนไซม์ขึ้นมาได้นะครับวิตามินจากอาหารหลักไม่เพียงพอตัวพอลิตินเขาก็สามารถซึมเข้าเซลล์ได้นะครับด้วยตัวของเขาเองนี่คือความพิเศษนี่คือสิ่งที่ มนุษย์นะฮะนักวิทยาศาสตร์ค้นพบเรามีหน้าที่แค่เอาพอลิตินเข้าสู่ปากเรามีหน้าที่เอาพอลิตินเข้าสู่ปากของผู้ป่วยและทำให้ผู้ป่วยทานอย่างมีวินัยทานอย่างสม่ำเสมอเพราะโอกาสมันมีเพียงแค่ได้ทาน ยิ่งทานหลายสูตรโอกาสในการฟื้นตัวค่อนข้างเร็วเพราะระบบร่างกายอย่ามองแค่โรคครับยกตัวอย่างอย่างมะเร็งเนี่ยอย่ามองแค่มะเร็งที่มัน จับก้อนกินแค่นั้นอย่ามองแค่อวัยวะครับมันต้องมองระบบเชื่อมต่อ สร้างปัญหาเพราะกว่าจะมาถึงเราเนี่ยบางทีเนี่ยผู้ป่วยได้รับผลกระทบจากการรักษาจนสภาพร่างกายองค์รวมของร่างกายระบบต่างๆเสียหายหมดเลยเพราะฉะนั้นการฟื้นฟูมันต้องฟื้นฟูทั้งร่างกายครับ อย่าฟื้นฟูแค่อวัยวะบางอวัยวะหรือระบบบางระบบยิ่ง4ระบบ5ระบบ6ระบบยิ่งดี